มาจะมาสอเสือใส่เกือกขอเผือก คดีจากฝั่งประเทศจีนที่โด่งดังในโลกออนไลน์ อย่างคดี Sister Hong ปลอมเป็นผู้หญิงหลอกชาย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน มามีความสัมพันธ์เชิงลึก แถมแอบถ่ายคลิปขาย ทำเอาสังคมจีนช็อกทั้งประเทศ ตัวละครดังเป็นชายชาวจีนวัย สามสิบแปด ปี ใช้นามแฝงว่า Sister Hong หรือที่คนไทยเรียกว่าเจ๊หง เขาใช้ชีวิตแบบผู้หญิงทุกวัน ทั้งแต่งหน้าใส่วิก ใส่อุปกรณ์เสริมสรีระ และฝึกเสียงให้เหมือนผู้หญิง ซึ่งดูภายนอกเหมือนหญิงใจดี สุภาพ ทำให้คนรอบข้างไม่สงสัยในการกระทำของเธอ วิธีการหลอกเหยื่อของเธอ โดยใช้แอปหาคู่ สร้างโปรไฟล์ว่าเป็นผู้หญิงโสดที่อยากเริ่มต้นใหม่ เธอมักจะเชิญเหยื่อไปที่พัก โดยไม่เรียกเงิน แต่ขอให้พกของใช้เช่น ผลไม้ กล่องนม ผัก ของกินของใช้ต่างๆมาให้เธอ เพราะกฎของเธอคือห้ามมามือเปล่า เมื่ออย่างนั้นจะไม่ให้เข้าห้อง แม้บางคนเริ่มสงสัยแต่กลับมองข้ามเพราะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความใกล้ชิด เธอมักจะทำการบันทึกภาพในที่พักโดยไม่ได้ขออนุญาตจากเหยื่อ โดยภาพบางส่วนถูกนำไปเผยแพร่ในเว็บไซต์เฉพาะกลุ่มและแอปแชท แต่ละคลิปแสดงใบหน้าและเหตุการณ์อย่างชัดเจน บางคลิปยาวหลายนาที ยอดเข้าชมรวมสูงมาก จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในโซเชียลจีน ลักษณะของเหยื่อที่เธอหลอกมีทั้งนักศึกษา เทรนเนอร์ พนักงานออฟฟิศ คนที่มีคู่รักแล้ว ไปจนถึงชาวต่างชาติ บางรายทราบความจริงจากข่าว บางรายถูกคนใกล้ชิดจำหน้าได้จากคลิป เหยื่อไม่ได้มีเจตนาร่วมเผยแพร่ และบางคนเสียหายร้ายแรงในชีวิตจริง หลังจากเป็นข่าวมีผู้ชายหลายคนโพสต์ปฏิเสธว่าตนไม่เกี่ยวข้อง หรือถูกแอบถ่าย บางรายยอมรับว่ามีความสัมพันธ์จริง แต่ไม่ทราบข้อเท็จจริงของอีกฝ่าย บางกรณีเจ๊หงจะทำเกิดการสร้างบัญชีปลอมเลียนแบบเหยื่อ เพื่อหวังยอดคนดู เหยื่อหลายคนต้องปิดบัญชีหรือลบออกจากโลกออนไลน์ เจ้าหน้าที่จีนกำลังดำเนินคดีเจ๊หงในข้อหาหลอกลวง และเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต